กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะเรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือไฮด้าสองที่ยังคงได้รับความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะก็นำเสนอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับเนื้อหาสาระที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลในเรื่องของโรคข้อที่เราพบได้บ่อยทีเดียวอย่างที่เกริ่นให้ได้รับทราบแล้วล่ะจะมีทั้งโรคเกาต์เก๊าท์เทียมและข้อเสื่อมนอกเหนือจากนี้นะคะจะพามาติดตามวิธีการดูแลป้องกันและการรักษาด้วยไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญและต้องใส่ใจดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อช่วยทำให้ห่างไกลจากโรคและลดการพึ่งพาการใช้ยานี่ถือเป็นเป้าหมายหลักสำคัญในการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่สองที่ได้นำมาใช้ในการบรรยายงานวิชาการด้านสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมแบบครบวงจรเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งสัปดาห์นี้เป็นการบรรยายวิชาการให้ความรู้ในเรื่องของปัญหาโรคข้อต่างๆรวมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลอาการปวดจากโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวรรณรัชดาคัชมาศหัวหน้าสาขาวิชาโรคข้อและรูมาติซึมภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า โรคข้อต่างๆที่พบได้บ่อยคือโรคเกาต์เกิดจากในร่างกายของเรามีกรดยูริกตกเข้าไปในข้อบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆข้อและอวัยวะต่างๆเช่นเส้นเอ็นชั้นผิวหนังที่รับกรดยูริกมากเกินไปหรือรับปกติแต่มีการขับถ่ายออกจากร่างกายน้อยเกินไปซึ่งค่าปกติของกรดยูริกจะอยู่ที่ หกจุดแปด ทั้งนี้โรคเกาต์พบบ่อยในกลุ่มผู้ชายอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปค่ะส่วนเพศหญิงจะพบในวัยหมดประจำเดือนนอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากการรับประทานอาหารเช่นเครื่องในสัตว์อาหารทะเลทุกชนิดยกเว้นปลาสุราน้ำหวานเหล้าเบียร์และน้ำผลไม้ที่มีฟรุกโตสมากเกินไปรวมถึงโรคประจำตัวหลายอย่างที่ทำให้กรดยูริกสูงเช่นโรคไตโรคอ้วนเบาหวานไขมันไตรกลีเซอไรด์และการกินยาบางชนิดเช่นยาขับปัสสาวะแอสไพรินรวมถึงประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเกาต์อาการที่พบเริ่มแรกไม่มีอาการแต่ตรวจพบได้จากการตรวจร่างกายเป็นประจำหรือการตรวจร่างกายประจำปีถ้าหากเริ่มมีอาการหรือสัญญาณบ่งชี้เช่นปวดข้อแบบเป็นๆหายๆจากนั้นเริ่มมีอาการหนักขึ้นเช่นปวดตามข้อหนักขึ้นบริเวณร่างกายมีตุ่มมีก้อนขึ้นเช่นเท้าหัวเข่าใบหูหลังและอาการขั้นหนักสุดก็คือกรดยูริกมีการสะสมที่ไตทำให้ต้องล้างไต สำหรับการรักษาโรคเกาต์ใช้วิธีการกินยาไม่ต้องผ่าตัด แพทย์ใช้การวินิจฉัยด้วยการเจาะข้อเพื่อเอาน้ำในข้อมาตรวจ จากนั้นใช้วิธีรักษาด้วยการใช้ยาที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เพื่อลดอาการปวด ลดการอักเสบ หากมีอาการปวดข้อมากๆ ให้พัก ลดการใช้งาน ห้ามบีบนวด ไม่มีการประคบวิธีปฏิบัติตัว ถ้าหากมีน้ำหนักเกินก็ให้ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ควบคุมการรับประทานอาหาร ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์สามารถทานเนื้อสัตว์และสัตว์ปีกได้ทุกชนิด แต่ควรจะรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เช่นบริโภคเนื้อสัตว์ไม่เกินขนาด หก ออนซ์ ยกเว้นเครื่องในสัตว์ รวมถึงประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเกาต์ โดยสมาชิกในครอบครัวต้องไปทำการตรวจคัดกรอง แพทย์หญิงดลฤดีศรีสุภผล แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ก็ได้กล่าวถึงอาการปวดจากโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ ว่าอาการปวดที่พบได้บ่อย นั่นคือปวดคอ ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดเข่า และปวดเท้า ซึ่งพบบ่อยในผู้หญิงที่นิยมใส่รองเท้าส้นสูง ทำให้เกิดปัญหานิ้วเท้าก่ายกัน ส่งผลทำให้เกิดตาปลาและเชื้อรา วิธีการแก้ไข คือให้ใส่รองเท้าหน้ากว้าง สำหรับอาการปวดคอที่พบบ่อยในกลุ่มคนทั่วไป เช่น หมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท จะมีอาการปวดชา กระดูกสันหลังเสื่อม และออฟฟิศซินโดรม เนื่องจากมีการเกร็งกล้ามเนื้อจุดเดิมซ้ำๆ ทำให้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆไม่คลายตัว ส่งผลทำให้เกิดอาการร้าวตามแขน สาเหตุเกิดจากการใช้ท่าทางที่ผิดปกติ การใช้งานผิดปกติ อุบัติเหตุ และความเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้น อาการปวดหลัง เช่น ข้อเข่าเสื่อม หมอนรองกระดูกเสื่อม และกระดูกพรุน ซึ่งเกิดจากมวลกระดูกและความหนาแน่นของกระดูกลดลง ปัจจัยเสี่ยงเกิดจากอายุมากขึ้น ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หลังอายุ สามสิบห้า ปี มวลกระดูกจะเริ่มลดลง ประวัติครอบครัวมีภาวะกระดูกพรุน และกินแคลเซียม กินวิตามิน กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์น้อยเกินไป เพราะโปรตีนจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการช่วยพยุงกระดูกและข้อต่อ ดังนั้นควรต้องบริโภคโปรตีนอย่างน้อย ห้าสิบ กรัมต่อวัน อย่างไรก็ตามวิธีการลดปวดที่ดี นั่นคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังสะโพก นอกจากนี้วิธีรักษาอาการปวดคอปวดหลัง ก็ยังมีการใช้วิธีฝังเข็ม ฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ หากรักษาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดต่อไปค่ะ อาการปวดไหล่พบบ่อยที่สุดเมื่อมีอายุมากขึ้น จะเกิดเอ็นฉีกขาดง่าย มีอาการข้อติด เอ็นไหล่อักเสบ หลักการรักษาเมื่อมีอาการปวดไหล่ฉับพลันให้หยุดพัก แล้วใช้วิธีประคบเย็น รวมถึงกินยาลดอาการปวด ลดการอักเสบ หากมีอาการบาดเจ็บนานเกิน สาม เดือนก็ต้องใช้วิธีฉีดยา หรือใช้วิธีกายภาพบำบัด และอาการปวดเข่า นอกจากภาวะเข่าเสื่อมแล้ว อาการปวดเข่ายังเกิดได้จากอายุกรรมพันธุ์ ความผิดรูปของข้อและอุบัติเหตุ รวมถึงเอ็นกระดูกและข้อที่มีอาการบาดเจ็บสะสม วิธีรักษาคือการกินยาลดปวด กินยาลดอักเสบแบบเฉียบพลัน กินยาบำรุงข้อ ฉีดยาหล่อเลี้ยงข้อที่มีระยะเวลา หกถึงสิบสอง เดือน และใช้วิธีกายภาพบำบัด แพทย์หญิงดลฤดีกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าอาการปวดส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนั้นมักจะมีสาเหตุมาจากการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งเราสามารถแก้ไขได้และป้องกันได้และก่อนที่จะออกกำลังกายค่ะจำเป็นต้องทำการยืดกล้ามเนื้อเพื่อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อส่วนวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้องทุกคนสามารถทำได้แต่ควรจะมีการปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจเช็คว่าร่างกายของเราควรจะใช้วิธีการยืดกล้ามเนื้ออย่างไรเพื่อความเหมาะสมของร่างกายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการดูแลป้องกันตนเองไม่ให้เกิดปัญหาโรคข้อต่างๆก่อนวัยอันควรหรือก่อนเวลาอันควรข้อมูลต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะซึ่งแน่นอนล่ะค่ะเราได้รับองค์ความรู้เหล่านี้มาจากผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สองหรือไฮด้าสองก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะติดตามข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านี้ได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องห้ามพลาดค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ